น้
น้ำก็
ำ V11
เอาพัฒนาการอย่างเดียวไม่เอานิสัยนะนิสัยก็ตามอารมณ์เหมือนที่เราว่าที่เคยว่ากันใช่ไหมคะ แต่วันนี้สิ่งที่เห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าถ้าเต้นเนี่ยต้องเอมเลย
อืม
แต่ตอนนี้มันเห็นเป็นน้ำ
น้ำอืม
มุมเซ็กซี่ก็ได้มากกว่าเอม รายละเอียดในเรื่องความคมของท่าน้ำก็ทำได้ดีมากจนแบบรู้สึกว่าอย่างวิเนี่ยเขาต้องเต้นแบบมีความเป็นกึ่งละตินหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย คือเขาทำได้ดีอ่ะดีแบบว่ามีข้อไม่ดีแต่ส่วนน้อยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันนักร้องที่เต้นได้คนใหม่อีกคนนึงอ่ะ
อืม
คือแบบว่าข้ามเอมมาเลยอ่ะในจุดที่เป็น performance ผู้หญิงนะที่โชว์ความเป็นผู้หญิงเรารู้สึกว่าพัฒนามากแล้วเหมือนวีเนี่ยเหมือนเขาใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นเหมือนเป็นวีเนี่ยเป็นเพลงที่เขาชอบ
อืม
แล้วเขาอยากทำให้ดีเขาเคยดูโชว์พี่เบิร์ดมาบ่อยเขาอยากจะเหมือนเขาเข้าใจอ่ะแล้วเขาก็ขยันแล้วก็ จำทุก detail ที่บอก แต่สิ่งที่เห็นว่าสิ่งที่พัฒนาก็คือเขาคมขึ้นในลายผู้หญิงจากเมื่อก่อนเหมือนเขาเต้น cover เขาก็งูปลาปลาไปเต้นได้แหละแต่ไม่สวยอ่ะวันนี้เห็นว่าต่าง แล้วก็พูดไปว่านี้ดีเขาก็ตกใจตัวเองถ้าเซอร์ไพรส์ค่ะแต่ว่าในเรื่องของในแง่นิสัยติดนิสัยเงี้ยก็แล้วแต่ลมถ้าชอบก็ทำใหญ่
อืม
ถ้าไม่ชอบก็ทำไปงั้นนะ
ไม่ทำ อืม
ทำครูหนูเจ็บนู่นปวดนี่คอเสียงไม่มีอะไรก็ว่าไป ค่ะประมาณนี้นะ
แล้วน้องเลยครับ
ก็ออกแนวคล้ายๆกันแหละครับเพราะว่า <laughs> เขาก็จะมีข้อแม้
อืม
ต่างๆนานาของเขาแต่พอเขาเชื่อแล้ว อย่างเช่น เขาบอกว่าเขา ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับการทำ vocalize เท่าไหร่ ตอนแรกๆนะเขาจะรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่กับตรงนี้แต่พอเราให้ครูของเราเข้ามาดูครูเจเข้ามาดู
อืม
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเลยทันทีทันใดว่าเนี่ยแค่20นาทีเท่านั้นเองนะเขารู้สึกเปลี่ยนเลยทันทีกับเสียงของเขา
อืม
ซึ่งจากวันนั้นมาเนี่ยเขาก็พยายามจะทำอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ไม่ได้ขี้เกียจแล้วก็เราก็จะเห็นเสียงของเขาว่ามีความคมขึ้นจากการที่เขาเป็นเม็ดอยู่แล้วเขาเป็นตุ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเขาก็จะคมมันจะยากมากมันจะมีความคมได้ค่อนข้างยากมากๆแต่พอเขาทำอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ยเราเริ่มได้ยินเสียงใสๆของเขาออกมา แล้วก็ ตัวผมเองรู้สึกว่าเขาจะได้เสียงใสเนี่ยกลับคืนมาแต่เขาเองนะเขายังจะรู้สึกว่าเขายังอยากจะได้ความขุ่นๆมัวๆ
มัวมัว
ของเสียงอันนั้นอยู่
เป็นสักๆเสี้ยนเสี้ยน
เป็นอย่างนั้นเขายังอยากจะได้อันนั้นคืนมาของเขาซึ่ง ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเสียดายอันนั้น แต่อันนั้นมันจะพา หายนะมาอย่างใหญ่หลวง
ถูก
ก็เลยต้องให้เขาเลือกดูว่า ก็ยังไงเสียงเขาต้องใสให้ได้ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย การร้องเพลงของเขามันจะมีอาการแบบเสียงจะค่อยๆต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆเรนจ์ก็จะแคบลงไปเรื่อยๆแต่พอเขาทำใจได้ว่าเขาจะได้เสียงความคมนี้ขึ้นมาเขาก็ใส่ใจกับการฝึกฝน สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเวลาเขาอย่างคุณครูก้อยสอนเขาร้องเพลง เขาก็พยายามจะสอนให้ร้องคมร้องอะไรแบบนี้นะเขาก็จะบอกว่าเขาจะมีข้ออ้างเขาเหมือนกันว่าเนี่ยพี่เบิร์ดร้องอย่างนี้แหละ เขาก็จะอ้างไปถึงนู่นเลยใช่ว่าพี่เบิร์ดร้องหนูร้องแบบพี่เบิร์ดเลยนะเขาบอก ก็ จะมีอาการแบบเถียงคุณครูบ้างอยู่เล็กน้อยแต่ก็พอบอกให้เขาทำบอกให้สั่งให้ทำเนี่ยเขาก็จะทำได้ ก็ อยากจะเห็นเขาพัฒนาในเรื่องของ เสียงเขาให้มีความคมมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งเพื่อที่เขาจะเป็นนักร้องคนใหม่ ที่สมบูรณ์แบบได้กว่านี้ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วก็ใช้ได้เท่านี้แล้วก็แย่ลงแย่ลงอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเขาครับ
ครับ
โอเคทางด้าน acting ถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงล้วนๆเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะในด้านของการแสดงยิ่งไม่ว่าจะ improvise หรือว่าได้บทเป็นคนที่ คือพื้นฐานดีคนบางคนป้าแจ๋วเคยเห็นไหมที่แบบอ่านบทมาแล้วแบบแค่อ่านบทยังวรรคผิดเลยทุกอย่างพื้นง่ายๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะไม่เกิดกับเขาคือเขาจะมี sense เรา get ได้ทันทีอารมณ์อ่อนไหวทางการแสดงก็ดีมากนะคะแล้วก็ จังหวะหรืออะไรต่างๆเขาคือเขา get อะค่ะ อย่างเอาง่ายๆอย่างพูดถึงวิกละครอะ ไอจังหวะที่ ไอปอนให้ดอกไม้และไอ้นี่รับดอกไม้มา
แล้วก็ไม่
แล้วพอตอนแรกแบบ นี่ ไม่รักไม่จับนะเนี่ย
อืม
ตอนแรกค่ะคือพอไอปอนยื่นดอกไม้แล้วคนดูเงียบไม่ get คนดูไม่ get ว่าดอกไม้นี่มายังไงมันยังขยี้มันฉลาดพอที่มันจะขยี้ซึ่งนะมันเล่นเองนะคะมันก็บอกว่า นี่มาจากแปลงนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดึงให้คนดูจำให้ได้ว่านี่มันมายังไงเฮ้ย sense อันนี้ฉลาดมากเลยอะสำหรับนักแสดงนะแล้วคนดูพอได้หัวเราะปุ๊บมันก็เลยไม่รักไม่จับอันนี้มันก็ขยี้ของมันต่อ นะคะอันนี้ถือว่าเป็นคนที่มี sense เลย ในทางของ นิสัย นะคะ คือเขาจะเป็นเด็กที่คิดอะไรอยู่ในหัวของเขาเยอะอะค่ะ เขาก็จะมี ถามว่า ถ้าต้องไปร่วมงานกับคนอื่นจริงๆก็ทำได้แหละค่ะแต่ว่าก็จะต้องมี สมมติน้ำอยากจะบอกว่าเดี๋ยวออกไปน้ำโทรหาครูบ่อยๆนะ <laughs> อะไรเงี้ย ปรึกษากันบ่อยๆนะลูกเกิดไปเจออะไรมาเพราะว่าเขาจะมีแนวโน้มตีความไปในทางที่ลบได้เร็ว
อืมถูก
เพราะถ้าเกิดสมมติเขาเป็นแบบนั้นนะจริงๆโลกภายนอกมันอาจจะยังไม่ได้ทำร้ายหรือทำอะไรเขาแบบนั้น แต่ว่าเขาอาจจะแบบเอ๊ะหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับ ลักษณะของคนที่โดน ให้ต้องบังคับมาเยอะค่ะแล้วก็เลยคิดป้องกันตัวเองไม่เชื่อโลกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะจะเชื่อในความคิดของฉันอยู่เยอะอะไรเงี้ยนั้นถ้าเกิดสมมติว่าอย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดสมมติเขาปรับตรงนี้ได้นะอย่างต่อเนื่องฝึกให้ตัวเองคิดแบบเอ้ยจังนั้นเถอะสนุกสนุกเราไปทำด้วย energy เนี้ยเขาจะไปได้ไกลเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนที่มีพลังด้านการแสดงสูงมาก คุณอุ๋ยว่าไงคะ
ใช่ไหมมีอะไรไหม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เหมือนแค่ตอนแรก เขาจะมีคำถามในหัวเยอะมาก เช่น แสดงอันนี้ไปหน้าหนูจะดูยู่ไปไหมหน้านี้หนูจะดูอย่างนั้นไปไหม มันทำให้ทุกครั้งเหมือนเขาไม่เลือกทางแล้วมันก็จะกักกักอะค่ะ แต่หลังจากที่เขาเริ่มไว้ใจเชื่อใจครูมากขึ้นนะคะ
อืม
เขา อย่างวีคล่าสุดอะเขามาถามลูกแก้วว่าครูครูหนูอยากเริ่มต้นเพลงด้วยการหันข้างแล้วร้องได้ไหมเพลงช้าเขาอะค่ะ ลูกแก้วบอกเออลองดีอันนี้มันในคลาสลองไปก็ได้ถ้าเกิดไม่ดีก็ค่อยไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำแล้วพอเขาทำเต็มที่เขาเป็นคนที่เซนส์ดีมากคือถ้าทำตามใจแล้วดีอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาไปได้ไกลแล้วเขาก็มีพรสวรรค์เพราะวันนั้นดูเขาโชว์แล้วแบบขนลุกนะ
จริงๆอ่ะถ้าถามนะแบบว่านางเป็นคนมีของมีพรสวรรค์มีความฉลาดมีทุกอย่างแต่เป็นถ้าถามในแง่ของการเป็นผู้กำกับผู้ที่ต้องทำงานกับนักแสดงนะเราจะไม่ชอบ
ใช่
คนที่เรามาบอกกันว่าอันนี้ไม่นั่นหรืออันนี้ไม่นี่อันนี้คือหนูไม่ได้ร้องไห้นะหนูไม่นู่นอันเนี้ย คือมันเป็นอันตรายโดยที่เราเคยพยายามบอกน้ำแล้วบอกต้องระวังนะการมีข้อแม้เนี่ยมันลำบากคือเพลงอย่างนี้หนูไม่ร้องนะคะหรือหนูอย่างเงี้ยพูดไม่ได้เลยคือมันต้องทำให้เขาเห็นนะคือจะว่าอะไรก็ตามหมายถึงว่าเขาให้ทำอะไรเธอต้องไปทำก่อน
อืม
ทำจนสุดความสามารถแล้วเห็นว่ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวเขาต้องแก้ไขแปรเปลี่ยนเองแต่ว่าการที่เราบอกคนอื่นก่อนเลยว่าฉันทำไม่ได้หรือฉันไม่นู่นไม่นี่หรือเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยการซ้อมในวันพฤหัสมันต้องคือคิดไปเองอ่ะ คิดไปเองหมดสิ้นทุกสิ่งอย่างอันนี้มันเป็นความรู้สึกของคนที่ เราเคยเป็นเราก็เลยรู้คือมันเหมือนมีเอาเกราะอะไรบางอย่างมาป้องกันตัวเอาไว้ความไม่แน่ใจไม่อยากให้คนเห็นในส่วนที่ไม่ดีของเราอยากให้เห็นในส่วนที่ดีๆอย่างเดียวซึ่งตอนนี้ถ้าน้ำทะลวงแล้วก็เปิดใจได้ให้คนรู้ว่าฉันพร้อมที่จะทำทุกสิ่งอย่างนะน้ำจะไปได้โลด แต่ว่าต้องตัดไอ้เรื่องนี้ออก
ที่สิ่งที่เราพูดนี่เราจะได้บอกเด็กไหมคะเราจะได้มีสักวันหนึ่งวันนี้ไหมป้าแจ๋วลอง
ได้ตอนท้ายตอนคอมเมนต์ของแต่ละช่วงอ่ะ
ตอนท้ายเนาะ อะไรที่
ต้องบอก
ข้อควรระวังนะอะไรอย่างเงี้ยออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ต้องได้บอกเพราะนี่เรามีความรู้สึกว่าเราพยายามในทุกๆรุ่นอย่างว่ารุ่น9ที่ออกมาเราพยายามจะเบลนตัดแต่งให้เขาสวยงามแล้วก็
ค่ะ อืม
ใช้ได้จริงแล้วถึงค่อยออกไปข้างนอกอย่างตอนนี้เด็กๆไปเล่นละครเราก็จะเห็นว่าแหมดูแล้วภูมิใจก่อนมานี่เห็นน้องเห็นเนสเห็นไบรท์เล่นอะไรแบบก็ภูมิใจงั้นเราก็มีความรู้ว่ารุ่นนี้ก็อยากออกไปแล้วก็ดูแล้วเราก็อยากให้
อืม อืม
สบายใจไม่ต้องโทรมาหาเราแล้วนะไม่ต้องนู่นเนี่ยนะเขามีชีวิตของเขาไปได้ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นน้ำเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นห่วงอยู่ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น
อืม อืม
เท่านั้นเองแต่เรื่องความสามารถไม่เป็นห่วงและ